คำว่ายูโทเปีย หมายถึงสถานที่หรือดินแดนในอุดมคติที่มีแต่ความสุข ส่วนดิสโทเปีย คือความหมายที่ตรงกันข้ามกัน มันคือสถานที่หรือสังคมที่มีแต่เรื่องที่เลวร้าย คลิปนี้เราจะมาพูดเรื่องของยูโทเปียกันครับ เพราะใครๆก็อยากจะอยู่ในดินแดนที่มีแต่ความสุขกันทั้งนั้น คุณว่าไหม แต่ก่อนอื่น ผมมีประเด็นที่อยากจะให้คุณตั้งคำถามเอาไว้ในใจก่อน นั่นก็คือสังคมทุกวันนี้ที่เราอยู่ มันคือดิสโทเปียหรือเปล่า แล้วคุณคิดว่ายูโทเปียเนี่ย มันมีอยู่จริงๆไหม โอเค ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกัน กาลครั้งหนึ่ง เมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ มนุษย์ได้ทำการทดลองสร้างโลกในอุดมคติหรือยูโทเปียขึ้นมา ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่ได้รับเกียรติให้ได้อยู่ในยูโทเปียจำลองนี้ก็คือหนูนะครับ พูดง่ายๆก็คือรังหนูที่ดีที่สุดในโลกนั่นเองครับ เพราะว่าในนั้นเนี่ยมีทั้งอาหารที่พัก พร้อมทั้งรักษาอุณหภูมิไว้ที่ ยี่สิบ องศา ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่หนูเนี่ยชอบมากที่สุด อีกทั้งจะไม่มีนักล่าใดๆเข้ามาทำอันตรายหนูในยูโทเปียได้เลยนะครับ ยูโทเปียจำลองนี้ออกแบบมาให้หนูสามารถอาศัยได้ถึง สามพัน ตัว แต่ในช่วงเริ่มต้นของการทดลองเนี่ยมีการปล่อยหนูลงไปแค่ แปด ตัว เพราะเป็นการทดลองศึกษาในระยะยาว ซึ่งหมายถึงพฤติกรรมรุ่นลูกและรุ่นหลานของประชากรหนูที่อยู่ในนั้น และข้อมูลที่เราได้รับในการทดลองช่วงแรกคุณรู้ไหมครับว่าคืออะไร เมื่อหนูไม่จำเป็นต้องหาอาหารและที่อยู่อาศัย หนูจึงใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการผสมพันธุ์ ซึ่งทำให้ทุกๆ ห้าสิบห้า วัน จำนวนของประชากรหนูจะเพิ่มขึ้นประมาณเกือบหนึ่งเท่าตัว และเมื่อการขยายพันธุ์ดำเนินไปเรื่อยๆจนจำนวนประชากรหนูมีอยู่ได้ประมาณ หกร้อยยี่สิบ ตัวในยูโทเปียเนี่ย ปัญหาก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วครับ มันไม่ใช่เพราะว่าการขาดน้ำหรือว่าขาดอาหารนะครับ แต่เป็นการที่หนูเริ่มมีพฤติกรรมแบ่งพรรคแบ่งพวก หรือเรียกว่าตั้งแก๊งนั่นแหละครับ และก็มักจะไม่ถูกกันซะด้วย และในขณะที่หนูซึ่งเข้ากลุ่มใดไม่ได้เลยเนี่ย ก็เริ่มที่จะอยู่เพียงลำพัง และก็ไม่ยอมทำอะไรเลย และด้วยความที่ว่าหนูในยูโทเปียเนี่ยไม่สามารถอพยพออกไปไหนได้เลย ดังนั้นพวกมันจึงใช้เวลาไปทั้งหมดอยู่กับการใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยบริเวณใจกลางยูโทเปียนั่นเอง โดยที่หนูตัวผู้เนี่ยมักจะมีสภาพราวกับหมดอาลัยตายอยาก ไม่มีแม้แต่กระทั่งการตอบโต้เวลาถูกโจมตี ส่วนเคสของหนูตัวเมียที่เข้าพวกไม่ได้เนี่ยก็มักจะไม่ทำอะไรเลยนอกจากนั่งเลียขนแล้วก็รอผสมพันธุ์ไปวันๆ พฤติกรรมแปลกๆเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่เฉพาะกับหนูที่เข้าพวกไม่ได้แค่นั้นนะครับ หนูในกลุ่มที่อยู่ในฝูงเองเนี่ย พฤติกรรมของจ่าฝูงเนี่ยก็มีอารมณ์รุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อเหมือนกัน คือมันมักจะจู่โจมหนูตัวอื่นแบบไม่มีเหตุผล แถมบางครั้งเนี่ยยังไล่ข่มขืนหนูตัวผู้และก็หนูตัวเมียด้วยนะครับ ซึ่งการใช้กำลังรุนแรงแบบนี้เนี่ยบางครั้งก็ทำให้เหยื่อเนี่ยถึงขั้นบาดเจ็บล้มตายกันเลยนะครับ และแค่นั้นยังไม่พอนะครับ เราเริ่มพบว่าหนูตัวเมียในยูโทเปียเนี่ยเริ่มมีพฤติกรรมไม่สนใจลูกของตัวเอง บางครั้งเนี่ยก็พบว่าแม่หนูเนี่ยถึงขนาดฆ่าลูกของตัวเองทิ้ง จนในบางฝูง อัตราการตายของลูกหนูพุ่งสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และเมื่อประชากรของหนูเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน สองพัน กว่าตัวเนี่ย โลกของดิสโทเปียก็เกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน เมื่อหนูส่วนใหญ่เลิกที่จะสนใจแม้แต่การสืบพันธุ์ และก็หนีไปอยู่ตามที่สูงบนกำแพงทดลอง ในขณะที่หนูด้านล่างก็ตั้งกลุ่มแก๊งและก็ฆ่าฟันกันเอง และในที่สุด อาณาจักรของยูโทเปียหนูก็ล่มสลายจากเหตุผลที่พวกมันเข่นฆ่ากันเอง แล้วก็ปฏิเสธการผสมพันธุ์ แต่เราก็ยังมีข่าวดีอยู่นะครับ เราพบว่ายังมีหนูกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ไม่ได้กลายเป็นบ้ากับเขา แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่การทดลองนี้เนี่ยได้จบลงเสียก่อน เราก็เลยไม่รู้ว่าหนูในกลุ่มที่ไม่ได้บ้ากับเขาเนี่ย ถ้ายังมีการทดลองต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มที่ทำให้สังคมยูโทเปียกลับมาเกิดขึ้นอีกก็ได้ ผมจะให้ลิงก์การทดลองนี้ไว้ให้ทุกท่านได้ค้นหากันต่อนะครับ ว่ารายละเอียดลึกๆแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งผมคิดว่าการทดลองนี้เนี่ยน่าจะบอกอะไรเราได้มากพอโดยที่ผมไม่จำเป็นจะต้องพูดอะไรเพิ่มแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ จะเป็นยูโทเปียหรือว่าจะเป็นดิสโทเปียก็แล้วแต่ ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีธรรมะอยู่ในใจแค่นั้นก็พอ